โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่น part สองอีกรอบหนึ่งเพราะว่า part หนึ่งผมไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ แป๊บนึงนะ เบาดิ โอเคครับ คือผมผมไปเข้าห้องน้ำแล้ว มัน แล้วแล้วมันดับใช่ไหมพอหน้าจอมันดับอ่ะ มันมันก็เขาเรียกว่าไง มันก็เนี่ย เออ มันมันก็หยุดหยุดถ่าย ผมว่าตรงนี้มันแบบมันหนักไอ้มันอันตรายมากเลย เออผมจะไปหาแกะ แกะจ้าพี่มาแล้วจ้ะนั่นไงนั่นไงแกะนั่นไง นั่นไง นั่นไง อย่าอย่าตกหลุมนะนะ โอ้ยได้มาแค่อันเดียวเองเออ เดี๋ยว ผมยังเสียวเลย ผมจะยังไม่ฆ่ามันก่อนเพราะผมเพิ่ง เพราะหลอดอาหารผมเพิ่งไปแค่หลอด ว้าว this is a llama แสดงว่ามันต้องมีไอ้คนขายลามะอะไร <laughs> ไม่ใช่ ไอ้พ่อค้าเร่ร่อนพเนจร Skibidi Toilet อะไรนั่นมา ผมแค่ train train มันไป แค่นั้นแหละ What อ้าผมไม่มีอ่านผมไม่มีอ่าน โอเค เราเลเวลแค่นั้นเอง เฮ้ย บ้านผมอยู่ไหนอ่ะ ผมลืมไหมนี่ ผมลืมจดพิกัด อ๋อ เดี๋ยวผมจะสร้างจุด ที พี ไว้ก่อน แต่แต่ผมต้องทดลองไว้ก่อนแต่ผมต้องทดสอบ เอ้ยไม่ใช่ดิผมต้องทดสอบก่อนว่ามัน สามารถไอ้นี่ได้ไหม ว่ามันจะสามารถใช้ได้ไหม ลบหนึ่งร้อยหกหกลบสามสาม ลบ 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 หนึ่งร้อย แล้วก็หกหกสิบ หก แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม อ่า โอเค หกหก แล้วก็ ลบร้อยสามสาม สามสาม แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม เสียงแข็งเสียงแหบ โอเค อ๋อ ลบหนึ่งร้อย หกหก ลบร้อยสามสาม ถ้าเกิด ถ้าเกิดผม ถ้าเกิดผมออกมา อย่างนี้ แล้วก็ อันนี้คือ อ๋อ หนึ่งทับ นะ โอ้ เฮ้ย พอเขียนทับนี่มันขึ้นอะไรมาก็ไม่รู้เลยอ่ะ เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ ผมผมลองปรับเป็นอันเล็กดิ อ๋อ อ๋อ ไม่รู้เรื่องครับ ภาษาอังกฤษใครจะ เด็กอายุสิบขวบ เอ๊ะสิบขวบใครมันจะไปอ่านออก เอ่อ ทับ ไม่ใช่ ทับ ที พี นี่ไงทับ ที พี P P P เอออันนี้ ทับ ที พี เว้นวรรค แล้วก็ at A จะเป็น player ทั้งหมด แล้วก็แล้วก็เว้นวรรค พิกัดพิกัด อ๋อต้องมีตัวหนอนด้วย หรือมันไม่ต้อง น่าจะ ลบหนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หกหก แล้วก็ ลบหนึ่งสามสาม อะไรอ่ะ ทับ ที พี แล้วก็ มันมี ยัวอะไรสักอย่าง น่าจะ at s มั้ง at s ไม่ใช่ s s นั้นมันอะไรนะ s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  ไม่ใช่นี่มัน e s เฮ้ยมันมี e ด้วย s แล้วก็น่าจะมีตัวหนอนด้วยแหละ เราขอหาตัวหนอนกัน อ่านี่ ตัวหนอน ลบ หนึ่งศูนย์ศูนย์ แล้วก็ห้องน้ำ เว้นวรรค หกสิบหก เว้นวรรคเอ้ยไม่ใช่มันต้องมีลูกน้ำด้วย ลูกน้ำเว้นวรรคแล้วก็มาที่ แล้วก็ ลบ หนึ่งสามสาม อืมขึ้นเหมือนเดิม ไม่รู้แฮะ ก็จดพิกัด ก็ได้แหละ อ่าต้องมาลงต้องมาลงหลุมอีกแล้วเหรอ ผมจะไม่ทน ตอนเช้าเลยก็ได้ จงสว่างเซล โอเคสว่าง เอ้ย อ๋อไม่ใช่ ลืม โอเคผมผมผมว่าผมจะ มา เก็บเกี่ยว ตัดเรียกตัดเดือ ตัดต้นโอ๊กนะ ผม หิวผมก็ต้องกิน เอ่อ เฮ้ยเออนี่ประตู ใช่ไหมนี่ไงประตูพังไป เฮ้ยมีไก่แล้วแหละ เฮ้ยไข่ ไก่น้อย โอ้ไม่ออก ไอ้ไก่น้อย ได้ซีดไหม หนอ ได้ซีดไหมหนอ ได้ซีดไหมหนอ นี่ไงซีดหนอ ไอ้ไก่น้อย ฉันจะพาแกมาอยู่ในนี้ก่อนนะ ไอ้ไก่น้อย โอเค อันนี้ผมก็จะ ครับ สิ่งที่เรียกว่า พลั่ว พรวนดิน ผมจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็ ก็คือ บางทีอะน้ำอะมันเข้าไม่ทันใช่ไหมแล้วพอน้ำมันเข้าไม่ทันอะมันก็มันก็จะกลายเป็นดินธรรมดา เออผมก็ต้องมานั่งพรวนแล้วก็มานั่งลุ้นว่ามันจะ ว่ามันจะเป็นดินธรรมดาไหม อะ เอออันนี้ไม่ตั้งใจ สองเท่า เออ อืมผมจะเอาไอ้ตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้ตรงที่มันเป็นน้ำแล้ว เพื่อความสบายใจ เฮ้ยไอ้ไก่น้อย เฮ้ย ไอ้ไก่น้อย ไอ้ไก่น้อยฉันไม่มีซิปแป๊บนึง โอ้ย โอ้ยทำไมการหาซิปมันช่างยากเย็น เอ้ย มาแล้ว มันต้องใช้สองอันมันต้องใช้สองอัน
เสียงเบรกป๋า
มันต้องใช้สองอัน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 
มา
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
กินยา
อีกอันหนึ่ง เฮ้ยมาแล้วไอ้ไก่น้อย ไอ้ไก่น้อยมาแล้ว ฉันจะชื่อฆาตกรรมแกในอนาคตนะไอ้หนุ่ม มานี่เร็ว
นี่คุณเชื่อว่าปากมา
มานี่เร็วเออรักกันรักกัน นี่มีลูกแล้ว มีลูกแล้วแล้วก็เอา เอาไอ้ ไอ้ ผู้ปกครอง ไอ้ผู้ปกครองอายุ ไม่ถึงสองร้อย โอเค มาแล้วอาหารอุ้ยไก่ ไก่ เค เอฟ ซี เออ เออ ไม่ลอยเลย ไก่ เค เอฟ ซี ไปกินเนื้อเน่าเองดีกว่า เฮ้ยเออ ผมเห็นแท่งนั้นแล้วผมนึกขึ้นได้ อือหือ อือหืออย่างเยอะเลย โอ้โห มันพุ่งมาแล้วมันมีไฟเด่นไฟเด่นไฟเด่นอะไรทุกอย่างเลย เอ้ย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 หิวน้ำเอ้ยไม่ใช่ขาดน้ำเอ้ยขาดอากาศ อุ้ยลำบากค่าอาหารไปด้วย เอ้ยลำบากค่าอาหารนี่ โอเค แล้วผมก็จะเอามาปลูกใกล้ๆ เออผมว่าผมจะทำยังไงดีให้ ให้ monster มันไม่เกิด ด้วยน้ำ โคมไฟทะเลเอ้ยโคมไฟ เอาแล้วพวกไก่ๆอ่ะ พวกไก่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  โอ้ถ้าผมหล่นไปมันก็มีทางขึ้นนี่นะ มันก็มีทางขึ้นนี่นะ แต่เพื่อความปลอดภัยผมก็จะขุดมัน
เปิดแอร์
โอเค ทีนี้ก็ปลอดภัยไร้กังวล แต่ผมรู้สึกว่าข้างใต้นี้มันเป็นไบโอมใบไม้ เอ้ดอกไม้ ดูสิ ผมรู้สึกว่าดอกไม้มันเยอะเป็นพิเศษ
สมุด สมุดอังกฤษ ครูไทย
แป๊บหนึ่งนะคุณโอเคครับมาแล้วครับ โอ๊ย เฮ้ยทำไมมันทำไมสีมันเข้มนะ ไอเกะน้อย ทำไมผมรู้สึกว่ามันสีมันเข้มนะ เฮ้ยทำไมกด อ๋อ ลืมไปว่าหิว แล้วสาหร่ายแบบนี้มันกินได้ไหม อุ้ยต้องปรุงสุกอีก แล้วอาหารก็ไม่มีเอ้ยมีมีมี งำมี เยี่ยมมี ฉันจะปล่อยแกไป เยี่ยมมี It's a beautiful ว้าว ต้นมะพร้าวหลังบ้าน ว้าวต้นมะพร้าวหลังบ้าน